สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่พี่ FC ทุกท่านเลยนะคะ วันนี้นะคะจะเจอกับน้องเอมมี่อีกแล้วนะคะที่บริษัทเพชรยนต์สาขาสุวินทวงศ์ค่ะ และเหมือนเดิมเลยนะคะวันนี้จะเจอกับน้องเอมมี่เอมมี่อัปเดตเป็นรถยนต์ 7 ที่นั่งให้ชมอีกเช่นเคยนะและวันนี้อัปเดตเป็นนี่เลยค่ะ Toyota Fortuner 2.8 Legender ตัว Sigma 4 Top สุดนะคะขับเคลื่อน4ล้อ รถปี 2021 ค่ะ คันนี้นะคะเลขไมล์ 100,000 กิโล กับราคาตั้งขาย 1,170,000 บาท ต้องบอกก่อนเลยว่าคันนี้ประหยัดเงินจากป้ายแดงไปแล้วมากกว่า 700,000 บาทค่ะ ใครที่สนใจเล็งหาตามหารถ7ที่นั่งตัวท็อปนะคะคันนี้ตอบโจทย์แน่นอน รับประกันโครงสร้างค่ะ ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำไม่มีจมน้ำกลับสีกอใหม่ ใครที่สนใจคันนี้นะคะ ติดต่อหาน้องเอมมี่ได้เลยที่เบอร์โทรด้านล่างใต้คลิปขวามือ หรือคลิกด้านล่างนะคะเอมมี่โยนลิงก์ไลน์ add ไลน์มาเป็นเพื่อนกันได้เลยขอรูปภาพเพิ่มเติมหรือว่ารายละเอียดการผ่อน location ร้านกันได้เลยค่ะ มาค่ะนะคะเดี๋ยวเรามาไล่ชมรายละเอียดตัวรถรอบคันกัน เราเริ่มกันจากด้านหน้ากันค่ะ ด้านหน้านะคะนี่เลยตัวไฟหน้าเป็นไฟหน้าลูกแก้วโปรเจคเตอร์ มาพร้อมกับไฟ Daytime Running Light ที่เป็น LED ค่ะ โคมไฟคู่หน้าสวยใสแจ๋วเลยนะคะไม่มีร่องรอยสะเก็ดหิน ไม่มีรอยแตกร้าว สภาพดีสุดๆ ค่ะคันนี้ ถัดลงมาด้านล่างนะคะติดตั้งไฟตัดหมอก LED ให้เรียบร้อยจากโรงงานพร้อมกับตัวเซ็นเซอร์มีให้เรียบร้อยค่ะ และคันนี้นะคะนี่ตัวท็อปสุดเนาะจะมีในส่วนของตัวเรดาร์ แล้วก็กล้อง360องศารอบคัน ใครที่สนใจคันนี้นะคะคุณลูกค้าค่ะก็ลองติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้เลยค่ะ ของเราตั้งอยู่ที่ สุวินทวงศ์หนองจอกเผื่อสนใจจะเข้ามาดูรถนะคะทักแชท add ไลน์นัดกันได้เลย ในส่วนของตัวล้อแม็กคันนี้เป็นล้อแม็กอลลอยนะคะขนาด 20 นิ้วเป็นแม็กเฉพาะของรุ่น Legender ตัวท็อปเท่านั้นค่ะ มาพร้อมกับยางดันลอป นะคะยางดันลอปปี 2025 ยางใหม่เลยค่ะนะคะ ยางดันลอปแกรนเทคโอ้โหบอกเลยว่าแค่ชุดยางนี่ก็น่าจะมีประมาณ 30,000 แล้วนะคะ ดอกยางเหลือลึกๆเลยค่ะพี่คันนี้ยางใหม่ ซุ้มล้อด้านในให้ดูนะคะไม่มีร่องรอยสนิม ไม่มีการชนหนังตัวโครงสร้างหลักด้านใน เม็ดอาร์ครอยน็อตคือเดิมโรงงานหมดเลยค่ะภายใน สภาพสวยนะ ตัวรถเป็นสีขาวมุกค่ะสีเดิมโรงงานนะคะเหลี่ยมสันตัวรถสวยงามโค้งมนชัดเจนมากๆ ภาษีนะคะจะหมดอีกทีหนึ่ง23 สิงหา 69 นะคะ กระจกมองข้างพับปรับเก็บไฟฟ้ามีไฟเลี้ยวในตัว กระจกมองข้างนี่เป็นสีดำ สีดำมุกนะ สีเดียวกับตัวหลังคาเลยค่ะ แล้วก็มีกล้อง 360 ตรงนี้นี่ สภาพดีมากคันนี้รถมือเดียวนะคะ ไม่เคยผ่านการชนหนักพลิกคว่ำไม่เคยจมน้ำกลับสีกอใหม่ ภายในให้ดูเนี่ยโครงสร้างคือเดิมหมด นะคะ กระจกเดิมเม็ดอาร์ค เม็ดอาร์คเดิม ทุกอย่างเดิมหมดค่ะ นะคะเดิมหมดเลยภายในพี่ดูสภาพ นี่สภาพดีมากคันนี้ สวยมากๆนะคะเผื่อใครสนใจคันนี้นะก็ลองติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้เลยค่ะนะคะพี่ดูคอนโซลด้านในเนี่ยความใหม่ของเขาก็คือรถไม่มีร่องรอยการใช้งานหนักไม่ช้ำเลยนะคะโครงสร้างคือสวยเนียนมากๆภายในจะเป็น two-tone ดำขาวนะคะสำหรับตัวท็อปสุดเท่านั้น เบาะเป็นเบาะปรับไฟฟ้าคู่หน้าค่ะ พี่ดูภายในเนี่ยใหม่เอี่ยมเลยนะคะภายในใหม่มากคันนี้คือออกไปเนี่ยพร้อมใช้งานได้เลยค่ะคุณลูกค้า ติดฟิล์มของลามิน่านะคะฟิล์มลามิน่าด้วยรอบคัน เนี่ยกระจกเดิมทุกบานนะคะโครงสร้างเดิมสวย โครงสร้างเดิมสวยมากคันนี้ เผื่อใครสนใจนะคะก็อยากให้ลูกค้าเราติดต่อสอบถามกันเข้ามาคุยรายละเอียดเพิ่มเติมกันได้ ภายในพี่ดูความใหม่ของเขาเบาะหนังทุกอย่างคือเดิมสวยมากคันนี้ นี่ค่ะนะคะล้อแม็กก็ขอบ20เดิมโรงงานหมดเลยค่ะสภาพดี เผื่อใครสนใจนะคะ 1,170,000 บาทเท่านั้น นี่โครงสร้างให้ดูด้านบน หลังคาทุกอย่างคือใหม่มากนะคะเสารับสัญญาณเป็นครีบฉลาม สปอยเลอร์พร้อมไฟเบรกดวงที่3ใช้งานได้ค่ะ ไฟท้ายเป็น LED Light Guiding เส้นคมสวยงามมากๆคิ้วด้านหลังเป็นสีดำนะคะนี่ โลโก้ Sigma 4 2.8 Legender มีเซ็นเซอร์นะคะคันนี้มี kick sensor ด้วยนะคะเดี๋ยวขออนุญาต ปึ๊บแต่ว่ามันต้องเตะตอนที่รถล็อกนะคะนี่ไม่ได้ล็อก เปิดปกติพอให้ดู นี่ มีกล้องมองหลังมีอะไรให้คือออปชันคันนี้คือครบหมดแล้วนะคะเป็นออปชันที่คนเข้าใจง่ายไม่ซับซ้อนนะคะใช้รถได้ทุกเพศทุกวัย ขออนุญาตให้ดูโครงสร้างอาจจะมืดหน่อยแต่พยายามอยู่นี่ฮะนี่เลยโครงสร้างคือเดิม น็อตไม่มีขยับค่ะโครงสร้างสวยคันนี้นะคะมีการตรวจ inspection ให้เรียบร้อยแล้วนะคะคุณลูกค้าจ๋า274 จุดซึ่งคุณลูกค้าสบายใจเรื่องคุณภาพได้เลย นะเนี่ยภายใน ใหม่เอี่ยม นะคะใหม่เอี่ยมภายในสวยมาก กระจกบานหลังก็ของเดิมโตโยต้า เป็นท็อปแล้วนะคะคันนี้เป็นท็อปของรุ่นค่ะพี่ปี 2021 ป้ายแดง1.8 ล้าน มือ2เหลือ 1,170,000 นะราคาตัวรถก็อยู่ที่สภาพเนาะของเราเนี่ยสภาพเกรด A ค่ะนะคะสภาพเกรด A คุณภาพดีแน่นอนค่ะพี่จ๋าและยิ่งเป็นแบรนด์โตโยต้าเป็นแบรนด์ที่น่าไว้ใจน่าเชื่อถือคุณลูกค้าได้รถสวยแน่นอนคันนี้ นี่ค่ะ กระจกเดิมทุกบานนะคะกระจกเดิมทุกบาน สวยมาก ใครหาอยู่ก็รีบติดต่อกันเข้ามาได้เลยค่ะคุณลูกค้า นะจองก่อนได้ก่อนใครไวใครได้นะคะเนี่ยกระจกเดิมทุกบานโครงสร้างสวยหมด ให้ดูความสวยความสดของเขานะคะสภาพดีมากคันนี้ นี่ค่ะเห็นไหมคะ น็อตเม็ดอาร์คไม่มีขยับตัวเบาะเป็นเบาะหนัง นะปรับไฟฟ้าคู่หน้าเดี๋ยวขออนุญาตขึ้นด้านในนะคะคุณลูกค้าจ๋านะเหยียบเบรกได้เลยค่ะนะคะแล้วก็กดปุ่ม Engine Start นี่หน้าปัดเรือนไมล์แสดงผลดิจิตอลค่ะ เดี๋ยวให้ดูเลขไมล์ คันนี้นะคะเลขไมล์อยู่ที่ 104,924 กิโลไมล์แท้ไมล์เดิม ไม่กรอไม่กลับ นะคะแล้วก็ในส่วนของตัวหน้าจอเป็นหน้าจอทัชสกรีนนะคะ ก็คือมีฟังก์ชันทุกอย่างแบบครบทันสมัยหมดแล้ว Apple CarPlay ก็เชื่อมได้นะคะ Bluetooth นะ เนี่ยได้หมดเลย ถือว่าโอเคนะ ตอบโจทย์ Air Auto Gear 4 Wheel กุญแจเป็น Smart Keyless ค่ะ นี่กุญแจ Smart Keyless ตัวเกียร์เป็นเกียร์ระบบอัตโนมัติ 6 สปีด โหมด Eco โหมด Normal โหมด Sport ก็อยากได้โหมดไหนก็เลือกกันได้เลยค่ะแล้วก็คันนี้มีช่องชาร์จแบตไร้สายอย่างช่อง Wireless Charger ให้ด้วยนะคะ กระจกมองหลังตัดแสงค่ะ สวยมากคันนี้เนี่ยดูภายใน เห็นไหมคะ สภาพดี รับประกันเลยว่าคุณลูกค้าได้รถสวยถูกใจแน่นอนนะ ได้รถสวยถูกใจแน่นอน ไม่ผิดหวังแน่นอนค่ะ ปึ๊บขออนุญาต พวงมาลัยนะคะเป็นพวงมาลัยหนัง multifunction multifunction ต้องบอกก่อนว่าของตัวท็อปนี่คือจัดเต็มมากนะ ทั้งตัว Paddle Shift แล้วก็ตัว Cruise Control มีมาให้เรียบร้อย ป้องกันการชนมีให้นะคะ แล้วก็ป้องกันการออกนอกเลนมีให้ค่ะในตัวของ Legender ตัวขับสี่เท่านั้นเนี่ยค่ะเรดาร์ของเขาอยู่ตรงนี้นี่เซ็นเซอร์ของเขาเห็นไหมคะเลย จะอยู่หลังกระจกมองหลัง ใครหาอยู่ต้องรีบตัดสินใจนะคะ บอกเลยว่าคันนี้สวยพร้อมใช้มากๆ สวยน่าใช้งานมากๆกับ Fortuner Legender ตัวขับ 4 คันนี้ท็อปสุดแล้วนะคะ เดี๋ยวมีพาชมในส่วนของตัวเครื่องยนต์กันค่ะ เรามาดูในส่วนของตัวเครื่องยนต์กันค่ะ คือลูกค้าคันนี้เป็นเครื่องยนต์ขนาด 2,800 ซีซี เครื่องยนต์ดีเซล ของ Toyota บอกเลยว่าทนมากๆ ดูแลง่ายไม่จุกจิกนะ และคันนี้แรงม้าให้มาถึง 204 แรงม้าเลย แรงม้าถือว่าให้มาเยอะมากๆนะคะ 204 แรงม้า แรงบิดประมาณ 400 กว่านะ ถือว่า โหแรงเอาเรื่องเลย นะคะ และเครื่องยนต์พี่ดูความใหม่ เครื่องยนต์ไม่สั่นไม่ไอน้ำมันเครื่องไม่ดันไม่ไหลไม่เยิ้มนะคะ น้ำไม่ดันแน่นอน เครื่องยนต์ไม่มีการแกะไม่เคยยำมานะคะ เนี่ยดูความแน่นของทางเครื่องยนต์ แน่นมาก แผ่นเพจนะคะเนี่ยแผ่นเพจเดิมโรงงานสติ๊กเกอร์ตามอกนะคะ แล้วก็ในส่วนของตัว ฝากระโปรงไม่มีรอยแกะรอยถอดเม็ดอาร์คคือเดิมหมด หายากนะคะสภาพดี แบตเตอรี่เพิ่งเปลี่ยนมาด้วยนะคันนี้ เนี่ยดู ภายในค่ะ ห้องเครื่องคานหน้า เดิมหมดนะคะ เครื่องเดิมคานหน้าเดิม หม้อน้ำเดิม เดิมหมดสวยงามมากคันนี้ใครที่สนใจนะคะจัดจองกันได้ปั๊มเบรก นี่ฮะนะฮะโครงสร้างคือเดิมหมดสวยงามน่าใช้งานมากๆกับ Legender ตัว Sigma 4 ขับ 4 นะคะใครหาอยู่ก็รีบติดต่อหาน้องเอมมี่ได้เลยนะก่อนที่จะไม่ทันค่ะ สำหรับใครนะคะที่ชมคลิปนี้แล้วสนใจนะคะอยากเป็นเจ้าของอยากจับจองรถครอบครัว 7 ที่นั่งอย่าง Toyota Fortuner 2.8 Legender นะคะตัว Sigma 4 รถปี 2021 เลขไมล์ 100,000 โล กับราคา 1,170,000 บาทนะคะคันนี้ประวัติเครดิตดีฟรีดาวน์ดอกเบี้ยเริ่มต้น 2.59% ผ่อนเดือนละ 20,000 บาทตลอดสัญญานะคะใครสนใจคันนี้นะคะติดต่อได้เลยที่เบอร์โทรด้านล่างใต้คลิปขวามือด้านล่างใต้คลิปเอมมี่เบอร์เอมมี่ add ไลน์ได้นะคะแล้วก็มีลิงก์ไลน์อยู่ add ไลน์มาเป็นเพื่อนกันได้เลยค่ะขอรูปภาพเพิ่มเติมรายละเอียดการผ่อน location ร้านกันได้เลยค่ะ สนใจคันนี้นะคะรีบติดต่อมาได้เลยนะพี่นะรถตัวท็อปเนี่ยหายากมากแล้วสภาพดีเกรด A อย่างนี้ด้วยมาไวไปไวแน่นอนค่ะนะคะสนใจก็รีบติดต่อสอบถามกันได้เลยนะคะและก่อนจากกันวันนี้นะคะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม Subscribe ให้ด้วยนะคะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าวันนี้ขออนุญาตลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ